เพื่อเกม Reaper ครับผมไง skin ใหม่โคตรสวย Reaper Dark Void skin ที่ผมบอกจะซื้อครับมาแล้วครับผมโอ้ต้องจัดแล้วละครับผมราคาเท่าไหร่เนี่ย 1,200 โอ้ถูกเหลือเกินต้องจัดแล้วนะครับผมซื้อเลยโอ้โหไปครับ จัดไปจัดไปจัดไปโอ้โห อยากได้มานานแล้ว skin นี้คือสวยมากจริงๆครับผมใส่เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากเติมเงินเกม Overwatch ผมแนะนำครับและก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า3ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับโดย Termcodegame นะครับรับเติมเกม Overwatch 2 ด้วยนะครับโดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้ง2แบบนะครับแบบ1คือ ID และ Password และแบบที่2แค่ UID เท่านั้นครับโดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับและในช่วงนี้นะครับ Overwatch 2 Season 6 Invision เข้ามานะครับทาง Termcodegame ก็มีขายด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Invision Bundle Ultimate Bundle Complete Hero Collection และ Hero Collection นะครับหากสนใจแพ็คไหนสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ ไงเรียกได้ว่าขอบคุณสปอนเซอร์กันก่อนนะครับผมมา ใส่ skin โอ้ใส่เลยผมชอบ ต้องใส่ Reaper เป็นหนึ่งตัวที่ผม ชอบมากนะครับแม่ skin มาแล้วมันสวยจริงๆอ่ะโอ้โหเดี๋ยวผมไปถอดปืนทองก่อนว้าวแล้วไม่ปืนทองโคตรสวยเลยครับ ดูดีจัด มาครับผมเข้าเกมกันมาแล้วครับโอ้โหเรียกได้ว่า skin สวยมากๆสวยแบบสวยจริงนะครับผมก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมแทบจะไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับด้วยความที่มันเล่นยากพอสมควรผมเชื่อว่าหลายคนก็พูดถึงกันว่าตัวละครนี้เล่นยาก และมันอาจจะบทบาทหายไปเยอะด้วยความที่มันเป็นตัวละครที่เน้นสู้กับแท้งนะครับซึ่ง comp ในตอนนี้มัน comp ที่เก่งในตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครยิงไกลหมดสังเกตไหมตัวละครเนี่ยยิงไกลๆ ยิงกลางๆได้ก็คือจะหยิบมาเล่นหมด Reaper ก็ไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่แล้ว หรือไม่ถ้ามี Reaper ก็ต้องมีตัวยิงไกลตัวหนึ่ง นะครับไม่งั้นก็ damage ก็หายพอสมควรนะยิงระยะไกลไม่ได้นะครับก็เป็นหนึ่งตัวที่ไม่ค่อยได้เล่นละเดี๋ยวนี้นะฮะ คือต้องไว้ใจตัว damage อีกตัวพอสมควรนะครับ โอ้ อ๋อตายเดี๋ยวอย่างนั้นนะ สวัสดีครับ ถอยไปก่อนถอยไปก่อน มอยเหรอป้ามอยป้ามอย มาดิ แล้วผมมาแล้วครับข้างหลัง เอา เมื่อกี้ เอ้า เมื่อกี้อะไรนี้หลุดเหรอใช่ไหม น่าจะใช่ฮะอยู่ดีหายไปเฉยเลย งงแล้วเมื่อกี้เลยอยู่ดีก็เอ้าสู้ๆอยู่พี่แกก็หายไปเฉยเลย โอเค <laughs> ยี่ตกใจเลยอยู่ดีก็หาย เทเซอร์มา รีคอร์กลับไปแล้วนะฮะ พาร์ฟขึ้นมา อัดอ้าว แต่เพื่อนน่าดันถึงจุดเท่าที่ผมดู ถึงไหม ถึงไม่ว่าผมน่าจะเกิดไกลและไม่ถึงฮะโอเค ไปครับ Let's go let's go เงาล้อมรวม ไปฮะ ศัตรูได้หุ่นไปแล้ว โอเค ดิเอ็นนะจ้าดิเอ็นนาว่ากันจะกดหลบ เรามีเมอร์ซี่นี่รีชุบได้ป่ะน่าได้ สวยมากครับ โอเคมีเมด อยู่ข้างบนนี่ป่ะฟาราเลยเหรอเนี่ยอีกหนึ่งตัวครับ นึกไม่ออกหยิบฟารามาแก้ทางครับ Reaper เป็นหนึ่งตัวที่เจอฟาราทีคือ ทำอะไรไม่ได้อะทำอะไรไม่ได้จริงๆครับคือระยะนอกจากจะเข้าประชิดตัวได้ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะกับการที่จะเอาในส่วนของตัวละครที่ยิงใกล้ๆอย่าง Reaper ไปสู้ระยะไกลๆกับฟารานะมันก็ยากมาก ก็นั่นแหละฮะ ตามสภาพ <laughs> เนี่ยนอกจากจะย่ายอย่างเงี้ย บินแบบเดียวๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไงก็ได้ โอเคเสริมหน่อยไหม ไปครับโอ้จะ ได้ผมไปหน่อยก็ไม่ได้ ไปฮะ อันนี้ได้แน่นอน ขอบคุณมากครับ สวยมากครับ ต้อง thank you เลยครับ เมื่อกี้ซาเลียสวยมาก ที่ได้นะคือเอาวันนี้ตัวเดียวเลย แต่ก่อนนี่โซเจอร์ไม่ใช่โซเจอร์แต่ก่อน Reaper นี่เป็นตัวละครที่อะไรนะ Kill of the Game นะคนชอบแซวกัน ไม่ต้องทำอะไรฮะเดินมา ultimate โอ้ แล้วทำไมผมมา warp อย่างงี้วะเนี่ย <laughs> ได้ดูเป็นคนชิวๆเพื่อนไม่น่าชุบได้ โอเคสติกเลยแล้วครับ แล้วเพื่อนเราสวนคืนสวยครับแต่เมอร์ซี่ตายไป เซิร์กดากอนไหมผมว่าเซิร์กดากอนได้อยู่นะ ต้องรอซาเลียซาเลียไม่ได้เม็ดเลย ฮันโซก็เช่นกัน ครับ อยู่ข้างบนนะ ยังไงดีเห็นนี่เห็นไฟเลนวิวเลยเหรอ ไปครับเอาแล้วหมดแล้วเพื่อนสลีปหมดอย่างนี้เดินยิงฟรี อะไร นี่ฟาดหนึ่งทีอะไรวะเนี่ย ตามล่าตามล่า <laughs> ตามล่าอะไรว่า damage เรามีแหละแต่ก็ต้องเข้าระยะใกล้งี้ได้3ตัวแบบงงๆนะ ถ้าเพื่อเดอะเกมนี้ผมคงแบบ what เหมือนกันนะ แต่ซาเลียซับเราดีอยู่นะครับให้โล่ให้อะไรตลอดเลย เบิร์ดมา ตัวนี้ต้องสายอ้อมฮะสายเดินอ้อมสายตุยหลังอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ตอบโจทย์มากฮะ นี่แหละฮะ ขึ้นนะวะ มีใครจะขึ้นนะเปล่า เอ้ยคุณจะเอาผมไม่ได้เลยเหรอ โอเค บ๊อบเหรอ อ้าวมีคนโดนบ๊อบโดนชนไปแล้วเมื่อกี้คนโดนบ๊อบชนแบบหนึ่งที โอเคงั้นยังไม่ต้องใช้แล้วกันนะเก็บไว้ก่อน โอเค หนีรอดไหมครับ แล้วมันดันผมกระเด็นอย่างนี้ไม่รอดละ <laughs> เขาเอาทุกอย่างที่มี ultimate เรามีครับ ใช้ได้ถ้าเราใช้ได้ถ้าไม่โดนซิกมาดูดก็คือตายทั้งทีมครับ หรือโดน Sleep Dart นะ โอ้เอาหุ่นแตกเลยวะเฮ้ย แฟลงเอาเราโดนเข้าข้างในฮะ โอ้ ไปแล้วครับ ต้องรออย่างเดียว พอนุรู้นะผมอยู่อ่ะ ก็ต้องรอทีมมาฮะ แล้วเพื่อน self-destruct มาฮะ อ๋อเขาเล่นกันตรงนู้นเหรอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อะไร เมททำไมล่ะ เมททำไมอ่ะ นี่แหละครับ Reaper ที่เราเล่นๆกันแต่สมัยก่อนนะฮะ เนี่ยลงมาได้จบ เมื่อกี้ถ้ามี skill หนีนี่หมดทีมนะ เมื่อกี้ลาลีเขาเอ้ยไม่ใช่ลาลีดิ มี skill ไอ้นี่อะหนีได้ครับก็เลยไม่หมดแต่ถ้าเมื่อกี้มันไม่หนีนะ ตุ้มหมดครับได้นะครับ เนี่ย Reaper ต้องเล่นอย่างเงี้ยครับอยากฆ่าได้ ultimate ก็ต้องแบบเดินไปเดินมาอะไรอย่างเงี้ย เอา เดี๋ยว ผมแค้นแล้วผมแค้นนะ ผมดูเป็นคนแค้นๆมาแล้ว Hero Never Die มา สวัสดีครับ รอก่อนรอก่อนเอานี่ก่อนอันเนี้ยอยู่ข้างหน้า แล้วติกเลนว่ะ ตายดิ ดูเสร็จละ โอ้ ได้ไปตัวหนึ่ง <laughs> กล่าวให้ตายอ่ะอันนี้ได้อยู่แล้วล่ะ ดูซัมติงไป ยิงสู้ได้อยู่แล้วอันนี้ตายอยู่แล้ว มันยังดูดโอเค สวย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  ไปครับ Let's go 1 นาที 22ไปแล้วครับเพื่อนผมมาแค่นี้แหละ โอ้ เอามา เอาอารมณ์ไหนอะนะ เอาแล้วเขาว่าอารมณ์ไหนวะนะ เมอร์ซี่อารมณ์ไหนวะนะอยู่ดีเมอร์ซี่มาบวกนี้ ซิมเหรอ ป่วนฮะ ป่วนให้มากที่สุดครับ บิกิต ไปครับว้ามาอัดหน้าอย่างนี้เลยมา จะเอามาให้ได้อ่ะ โอ้โอ๊ตหลบไม่ทัน เมื่อกี้เรามีไอ้นี่แล้วนะแต่ว่าไม่ทันนะ ไฟต่อไปเราน่าจะมี ultimate ยิงสัก 4-5 ที ultimate น่าจะมา แต่ฝั่งนู้นต้องดันอีกไกลอยู่ครับ ไปครับ เย้ย โว้ว แล้วใครแรงกว่ากันนะ ชุบปะล่ะ แต่ชุบก็ชุบได้นะรออยู่ ลิกิตยังไม่ติเมตเลย โอเค เรียบร้อย เดือดนะฮะ เล่นแบบเดือดจัดนะสำหรับ Reaper ครับ เหนื่อยเหมือนกันนะตัวเนี้ย <laughs> เล่นแบบที่ไม่ควรจะได้เล่นน่ะนะครับผมดูเดือดดูเดือดดูเดือด เพื่อเกม Reaper ครับผมไง skin ใหม่โคตรสวยเท่ปะ นี่เลยแล้วเดินมา ultimate <laughs> เนี่ยเขามีพุ่งบินหนีอะไรเงี้ยแล้วก็ยิงต่อนะ คือแบบเนี่ยมันเป็นตัว kill of the game จริงๆนะฮะ สุดยอดครับ <laughs> มาครับผมลุยกันต่อกับ Reaper ครับ ก็เรียกได้ว่าวิธีการเล่นนี่ แตกต่างจากที่เราเล่นตัว damage ทั่วไปเลยนะ เดินเดินวนๆแอบๆลุยหลัง แฟรงค์อ่ะตัวนี้ <laughs> โอเค มา ดูมเหรอ เกนจิอะ ปองแปงปองแปงมาแล้วโดด ยิงไปก่อนระยะนี้ สวัสดีครับ โอ้ ดูมกับตายน่ะ อ๋อจะ เพื่อนหิวไม่ทัน โดนแดดพอดีฮะ แล้วโดนแฮ็กโอ้แฮ็กที่ล่วงเลย ช่วยนาแล้วโอ้โหเมอร์ซี่มาไล่ยิงแล้วว่ะเมอร์ซี่เขาหิวว่ะ โอเคไปก่อน ถือว่ายังได้อยู่อ่ะ ตายแน่นอนล่ะสภาพนี้ เมอร์ซี่ตายโอเค ว้าวโอเคครับ แปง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 โยนขึ้นบน เรามีปืนเยอะครับ Reaper ได้เป็นตัวที่ ทุกคนชอบฮะ reload ปืนแบบเรียกว่าไม่ reload นะเรียกว่าโยนปืนทิ้งหยิบปืนใหม่ เอาดีว่าไม่มีหุ่นนี่ว่า รอก่อนนะไม่ยิงเขาไม่ยิง โอ้ น่าจะได้นะจริง มา เมโดไตเลยเหรอ แล้วมันเล่นกันอยู่ข้างในนี้ผมไม่น่าไปเล่นกับมันเลย โอ้ยแล้วเมอร์ซี่โดนเมอร์ซี่เราหนีได้ฮะ ฮาร์ดเลยเหรอ โว้เขา Transcendence ในนั้นเลยเหรอ Self-destruct ครับเราปล่อยกันหมดทั้งบ๊อบทั้ง self-destruct เลย ยิงไปฉับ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 ไม่ตายเลย โอเค เอาเลยเหรอ เราจะเอายังไงดี ultimate ก็ไม่ โอเค อ่ะ ได้แค่นี้แหละ โว้ โอเคหนีไปอ่ะยังกันได้อยู่อ่ะ ultimate กันหมดทุกอย่างจริง แต่ยังดีฮะตัวเรายังยิงแล้วดูดเลือดบ้างฮะอย่างน้อยก็มีเลือดให้อุ่นใจบ้าง ไม่เอาไม่เอาถอยก่อนถอยก่อน โดน Discord ไงล่ะ ตายน่ะ โอเคได้เฉย เมโทรตายลงมาแล้ว อานาหน้าตาย โอเคเพื่อนเราชุบได้อยู่เอาเมอร์ซี่มันตาย วุ่นวายเหมือนกันนะเล่นตัวนี้เนี่ยวุ่นวายจัดเลย โอเค แฮกอะครับแฮกอะครับเพื่อน รอดไหมล่ะ โอเคได้อยู่ ยังมาช่วยทันนะ มีตัวอยู่ข้างล่างอะ เราได้อะแลกกันไปฮะแลกซับกับไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เมดเรามีบอกว่า Transcendence น่าจะมาแล้วครับ รอแล้วกันครับ เอาตายน่ะตายน่ะมางั้นน่ะ จะหมดเวลาแล้วเพื่อน สวยฮะ ยูจินว่าไม่น่า ผ่านแล้วครับ มาเลยเพื่อนมามามา มา สวยมากฮะ เอาซับเลยครับ สวยครับหมดแล้วครับเพื่อน หมดเรียบร้อยฮะก็โอเค ก็ดูเดือดนะแม้ว่าด่านจะกว้างพอสมควรแต่ก็โอเค ก็สู้ได้ดูเดือดในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็วนไปวนมาเยอะครับตัวนี้ <laughs> เหนื่อยอยู่ ฮะเกนจิเหรอช็อตไหนอ่ะช็อตที่แดดฆ่าผมปะ ช็อตที่ยูจินเหรอ อ๋อที่ไปฟันข้างหลังไง เนี่ยปั๊บเอา แดดติด อ๋อข้างหลังข้างหลังนะ แต่เราได้นะทุกคนนะก็เรียกได้ว่าวันนี้ซื้อ skin นะชอบครับชอบ skin ก็ซื้อครับแม่เป็นหนึ่งตัวที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับก็ไหนๆก็ได้แล้วก็จัดหน่อยแล้วกันนะครับก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมชอบนะก็ซื้อ skin มาสวยๆแล้วกันนะโอเคประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ Reaper ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นั้นครับ แม่มันเท่จริงนะ สวัสดีครับ